บางก็โมเอิญไม่เป็นของนางต้องทิ้งทางตรงทุกทางทางเดิน
พลายงามเสร็จแล้วครับ
ไปกับเขารักกันมานานเนินโอ้บาปเหลือเกิน ลูกเลี้ยงตามพัทยาก็ได้
สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับในช่อง Family ศรีทับไทยนะครับวันนี้วันนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับบ้านยางกระจับ ช้างกำลังทยอยกันมานะครับตอนนี้ ตอนนี้ช้างก็มาเยอะอยู่นะครับ ไม่รู้เชือกไหนตัวเชือกไหนบ้างนะครับ แต่ของเราเนี่ยเดินทางมาถึงก่อนเพื่อนเลยนะครับตื่นเต้นมากเลย นี่ก็มากันหลายทีมนะครับผม ช้างหลายเชือกเลยนะครับวันนี้ อ่า แห่เช้านะครับ พลายงามของเรา เดี๋ยวเราจะเข้าไป เส้นประกำก่อนนะครับผม อ่า ตอนนี้ลงรถแล้วครับ <laughs> ตอนนี้พลายงามลงรถมาแล้วครับผม แต่งตัวนะครับพร้อมแห่ อ้าว ลงมาแล้ววันนี้ ช้างแดงครับช้างแดง อาต้ามันมาตัว อ่าอ่อนแม่ก่อนอ่า ดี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  เออเอาไป ไปแต่งตัว นู่นฝั่งขวาฝั่งขวา แต่งตัวเลย ขอแต่งตัวก่อนนะครับ
สัญญาฮักเขา สัญญาฮักเขา จะมาจังเป็นคนตายไม่ไม่น้อยไม่ไกลจักเออได้ก็น้อยแต่เราเราก็ ไป ไอ้บางที่ใจสร้างคนหลาย สร้างคนหลาย เที่ยวมาเที่ยว
รายงานเสร็จแล้วครับ
รักกันมานานเนอะ เหลือเกิน ลูกเลี้ยงตามพัทยาก็ได้ น้องก็อยากเป็นผู้พักเดียวนะ ไอ้พักแน่แก่ใจตลอดเวลา เวลาแค่มา ความอ่อนอ่อนน้อง
ตาหวานได้
ครับตอนนี้ขบวนก็
สุขสำราญ
เริ่มแล้วครับ
ในงานผ้าป่าสา
วันนี้นะครับผม
มัคคี โอ้สาวแหล่บ้าน
ช้างก็
เจ้าสวยเด่น
หลายเชือกอยู่นะครับ
วันเพ็ญ
วันนี้พิกัดที่
หอมเปล่งสีไอ้ก็ฝากน้อง
บ้าน ยางกระจับนะครับผม
ฝากไว้ โปรดสงสารปราณี
ตำบลพรหมเทพอำเภอ
และเห็น
ท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้
ใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรัก ให้สดใสยังแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือถือว่าอายากจน คน บ่ มี ไอ้จะหาเงินทองไปขอแต่งถ้าดอกแต่ไอ้พร้อมจะไปขอ
วันนี้ ช้างมีแต่รอๆครับ
ขอให้น้องคนดี
อ่าลายงามของเราก็
ตั้งตารอ น้องจงรอวัน
แปลกตาเลยนะครับวันนี้เพราะว่า จัดลาย ช้างแดงครับ มีลายขาลายหน้าลายหูครับผม หล่อมากครับ แล้วก็ยังมีช้างอีกหลายเชือกนะครับ
นี่อายปาน้องสา เอา
คนก็เยอะพอสมควรนะครับนาคสององค์นะครับ
มา ผู้สาวเด้ออายคนหล่อ
ลูกพี่ลูกน้องนะครับ
ส่งรอยยิ้ม
บวชนะครับ
ให้น้องปอ อายคนหล่ออย่าสุขเศร้าเสียใจ
เนี่ยครับ
น้องก็เป็นธรรมดา ขอให้มาจากดอนของอาย พบทุกส่วนเรื่องของฮักอาย บางหัวใจยังบ่มีไป สู่ อย่าแต่ต้นองบอกงามคือเมียเก่าของอายนะของอายนะนะแก้มขาวจูนโบดเฮ็ดจังไดว่าน้องสิลองเว้าเป็นปัญหา
ลายเป๊ปซี่ครับ
มันพาหัวใจน้องนี่ละว่า ใจกาไปน้องสิเป็นพันยาจะเสียเวลาอายจะมาเอาเมียเก่าคนสุดท้ายเป็นเหตุของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องไม่ได้นอนใจ
อ่า
ลูกอีสายน้องสิขอเลี้ยงต่อ
รถแห่มาหรือยัง
อยากแม่ตัวน้องบอกงามคือเมียเก่าของอายนะนะของอายนะนะแก้มขาวจูนบุญเฮ็ดจังไดว่าน้องสิลองเว้าเบิ่งปัญหา ปัญหาหัวใจของอีละบ่าว ได้กาไปน้องสิเป็นพันยา ต่อจากนั้นเขาพักของเขามาตีเทพาเขาเรียนไปพักไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็มองสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความเร็วจอดสิมาพอตั้งละเอียดเถือความเร็วจอดสิมาพอตั้งละเอียดเถือคือพ่อแม่ผู้เสือระวังเนื้อเสือใจ จนก็ได้เขามาเที่ยวกันมาเลยเพื่อโตเพื่อใจละปล่อยเขาล้นเล่น เขาจะเป็นอยู่โหดแต่ขอทำ เขาชมเล่นอยู่โฮเต็นแต่หัวครับถูกก็ทำบนเมเดี๋ยวนี้ผ่านกายจนบ่ได้เวลาลงตีสามนึกถึงยามเสมอน้องเขาประจันให้มาเอิญถึงยังกับยุงรุ่งเช้าถึงตีห้า ข้าชนะสักหน้าตากับเสียงเฮินแฟนฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตาวันคืนท้องก็มองหกโมงตรง หรือรถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดพนอเพื่อนสลับกลับไปบ้าน ท่านเห็นแต่ไกลและแลตามเขาไปผ่านที่ไหนก็ไม่มีเจ้าอีแววจนลงห้องสาวนักห้องคนสาจนลงห้องสาวนักห้องคนสาน้ำตาไหลพานังของข้าผู้เอารวยให้เสียงถ้วยออกค่าโดยสารสาวนักห้องงามมันลงนั้นเลยป่า อายแค่คงผสมกันมั่งคงว่าตั้งแต่ผู้มาโสดเป็นสาวแมวเป็นผู้แก้วงามพกตัวทางดังเอามาทิ้งงามมาไอ ได้ของใจ น้องขึ้นมา น้องมาที่ศาลาข้างทางรถยนต์นั่งคุยกันอยู่สองคนน้องก็โดนพี่กอดกีบลี แก้ตัวด้วยคำซึ้งใจ บอกไปคอยคำสัญญา รำพันต่างๆนานาเมื่อพร้อมจะมาก็แต่งทันที พอเพียงได้ก่อน
มาแล้วครับ
สวัสดีพลอยบักซี่ด้วยนะ ใจพี่ก็ได้ชมเรือนของพี่ก็ได้มา ใจพี่ก็ได้ชมเรือนของพี่ก็ได้มา แก้มเนียนละพี่ก็ได้จับเอวกระชับเข้ามากอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายไม่รักหรือจะยอมง่ายง่ายอยู่ด้วยใจอายบอกมาอย่างดีเสียไม่ได้ผมแพ้ลำทางขึ้นไปดาวจะป่า จะป่าหาเธออยู่บนโต๊ะขึ้นหอดเจ้าผู้ขึ้นหอดมือบานก่อนละเลิกก่อนอาย สาวเพชรเอ น้อย
วนยาวๆครับวันนี้ อ้าวยาวไป เออเออ
ขอเสียงสาวโสดดังๆหน่อยค่ะ
ตัวนี้ดิ
ยกไว้นะจ๊ะสาวโสดยกไว้นะจ๊ะ เบิ่งคักเบิ่งแหน่เทลาคิดจังไดข้าไว้บอกมาบาง มองหุ่นบางหน้าหูบอกว่าใจมันละลังเอาเว้นมาวนมาหยอกแต่บ่บอกหูสึกจังจังปล่อยเงินปล่อยทองในใจคือสีใดจะไผ่แดงแต่ละผู้ใดมาเล่มเบิ่งแต่ละผู้ใดมาส่องเบิ่งถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่าว่าแต่คิดลังเลแต่ละผู้ใดมาเล่ม
วนยาวๆครับ
อยากรู้ที่จ้องมา ที่สบตาอยากรู้ว่าคิดยังไง อยากฟังที่เพเอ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 อายามาก็อ่อนแอบัดให้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอเอ แค่อายามาก็อ่อน
เดาคอยมันไม่แห้งเลยครับ
อ่า
ต้องเดาแห้งๆจังหน่อยเลยครับ
ตอนนี้แห่เสร็จแล้วนะครับผม
ผู้ใดเดาแห้งแสดงว่าของไงเออผู้ใดบ่มีผัวขอเสียงนะผู้ใดบ่มีผัว
ช้างก็ขึ้นรถไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม
สาธุเด้อจะได้มาผู้ใดผัว
ขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับ
ผัวขวา
ที่ติดต่อว่าจ้าง
มันบ่มีมือเดียวนั่นละ
ช้างพลายงาม
เออกลับเนี่ยบ้านเพิ่นก็มีคือเก่าผัวบ่มาก็เลยบ่มี
มาร่วมงานบุญครับผม งานบุญอุปสมบทในครั้งนี้ครับ ที่บ้านยางกระจับครับ
ว้า
ตำบลพรหมเทพอำเภอท่าตูม
ผู้ใดผัวใหม่ทำเราลองบทนะ
จังหวัดสุรินทร์นะครับผม
อีเมียอีเมียบอกว่าจะสิละเราเรียกว่าได้ละ
ติดต่องานได้นะครับช้างแห่นาคพิธีมงคลต่างๆ
ว่าซาซาเดินลมก็ว่าสั่น
ทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับ
ต้องก่อนเขมราชครับผมปัจจัยเลยครับ
อ่า ตอนนี้ช้างก็ทยอยกัน
เอารอบนี้จัดแบบยั่วๆที่แม่เราให้โก้ก็บอกครับผม
กลับบ้านครับ
พี่สาวเสื้อขาวครับผมสั่งเลยครับผมเสื้อน้ำตาลสู้ๆนะ
รายงานของเรา
คุณพี่เสื้อลายลูกไม้ฮะโยกครับผมเตรียมตัวจ้ะ สารวัตรเกียร์ลงเกียร์ลงเกียร์ลงสารวัตรเกียร์ลง
กลับบ้านครับพลายงาม
เกียร์ลงเกียร์ลงสารวัตรเกียร์ลงหน่อยสารวัตร
ขอบคุณย่า
เกียร์หน่อยเกียร์ข้อเข่าไม่ค่อยดี
หวานหวานอร่อยๆครับ จากผู้ใหญ่ใจดีครับผม ให้พลายงามได้
อารมณ์ขึ้นลงขึ้น
ทานไปบนรถครับผม
ถอยหลังสารวัตรถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวัตร
อนุโมทนาบุญครับกับท่านเจ้าภาพนะครับ วันนี้เราก็ให้บริการเต็มที่ครับผม เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็
ว่าคุณลูกค้าอย่างมันลั่น
นิ่งๆครับ
สบายเนาะ
วันนี้ขี่สนุกครับ
ช้าง ขี่เป็นไงขี่ง่ายไหม
วันนี้
เจ้าเราให้เบิ่งก่อนแล้วคุณไปสิเดาน้ำมาสั่ง
แรกๆก็มี ลื่นๆนิดนึงครับ
นางสาวนาริศ
อ๋อ
หลังมาก็
ราแก้วร้องนะครับนางสาว
นิ่งครับ
แต่พอไปเลยก็อยู่ตัวเนาะ
นาริศราแก้วร้องเอามีบัตรประชาชนหล่นหายนะครับ
อ่าโอเคนะครับอ่า ช้างเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้
ที่รถแห่นะครับนางสาวนาริศราแก้วร้องนะครับผม เรียนมาดูภาพแบบเล่า
อ้าว เลย
เรื่องของการพัฒนาดี
อ่ะ
ขอบคุณมาก คือบอกว่าเป็นโลกครับพี่
โอ้
ครับผม
งานจะแตกนะ
อันนี้ไม่ใช่งอโรงเรียนนะครับ
เอา
งอวัดงออยู่วัดเลยนะ
กลับบ้านก่อนนะครับแม่ๆครับพลายงาม เจอกันวันที่ยี่สิบห้านะครับมิถุนายน อำเภอราศีสไลยครับจังหวัดศรีสะเกษอ่าติดต่องานนะครับช้างแห่นาคพิธีมงคลต่างๆทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับอ่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ แปด หก เก้า ศูนย์นะครับผมอ้าวอ่ะไปเลยครับโอเคช้างเดินทางกลับบ้านครับสายอุ้มผางกลับบ้านนะครับตอนนี้ช้างแยกย้ายกันครับอ่าบ๊ายบายครับอ่าไว้เจอกันครับครับสวัสดีครับขอบคุณย่าเด้อ
ครับ
คุณแม่อะไร
อ๋อย่าเหรอย่าเจ้าพี่เอ็น
ครับขอบคุณแม่แอนครับ
ครับนี่พ่อไหม
พลายงามได้รับย่าแล้วครับขอบคุณมากเลยครับผมอ้าวช้างเดินทางกลับบ้านแล้วครับตอนนี้มาเร็วเดินทางกลับบ้านแล้วบ้านวันนี้แม่วันนี้ครับเอาไป
โชคดีมีชัยครับผม เฮ้ยกินกินไปกินกันเลยกันดอก น้อยสาร
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ครับกด subscribe ครับผม ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ ขอสวัสดีครับ อ้าว